สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมชัยพล ก้อนม่วงกินแล้วครับ วันนี้ครับ มาครับ วันนี้ครับ หนึ่งพามากินลาบเทาพี่น้อง โอ้ ลาบเทาครับ ใส่ถั่ว ใส่มะเขือคืนพี่น้อง มะเขือคืน มีมะเขือเปราะ เพิ่นบ่ได้ใส่ก็เลย กับถั่วบ่หลายครับ ซื้อมาเพิ่มครับพี่น้อง พริกอันมาแกมยันบ่เผ็ดครับ มากัดออกแล้วพี่น้อง กับสลัดนะครับ มากินด้วยกันพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวห้องท้องพอร้อนครับ หนึ่งกำลังสุกใหม่ๆ ยังไอตวดๆ อยู่ครับ ไอทวนๆ อยู่ มาพี่น้องมา ครับ ลาบเทาครับ แล้วที่บ้านผมมันจะใส่มะเขือเปราะ มะเขือลายมันครับ ซอยใส่ อย่างนี้แล้วมาเห็นคลิปชัยพลกำลังกินข้าวแลงอยู่ครับ มันแสบๆ เหมือนกันนะพี่น้อง ผมไปอันนี้พี่น้อง พริกเข้าไปใต้จานพี่น้อง ใส่หอยครับ บ่หลายครับ อันดีของเพิ่นว่าครับ แค่นี้อยู่พี่น้อง ปาดใส่น้ำที่ข้าครับ บักเขือ เอาหน่วยน้อยคือบักเขือม่วง บักเขือนี่ครับ กินเป็นหน่วยแล้วครับ คนอื่นกินคือกันอยู่ครับ บางบ่อง คนบ่ได้ใส่ข้าวครับ มันกินเล่นนะครับ เทาเนี่ย คืออำนาจเจริญเนี่ยครับ แต่มันมีเทากับใบแล้วนะครับ เครือมาหน่อยนะครับ มาคั่นคือยานางเนี่ย แล้วก็ไปกรองเอาครับ เอาตอนมันกับมาลาบคือกันครับ ใส่พริกหน่อยนะครับ หมูทอดครับ ทำยังไงหาแนวกินอีกพี่น้อง พริกหน่วยครับ แดงใส่ปากครับพี่น้อง นะครับ เอาใส่พริกหน่วยครับ แดง มาพี่น้อง วันนี้ครับ คำนี้เพื่อพี่น้องครับ แซบๆ เหมือนกันครับ มาครับ มา ใส่ผู้ใดพี่น้องผู้ใดครับ ผ่านมาเห็นคลิปครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ครับ กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับเบิ้ม ไชยพล คนมุกเด้อครับ เป็นคนคนมุกครับ ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ที่คอยนะครับ สนับสนุนให้กำลังใจเบิ้ม ไชยพลมาตลอดนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ สิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินนะครับ อาหารอีสานเฮาครับ ลงทะเลลงหยังนั่น ผมเฮ็ดบ่ค่อยเป็นพี่น้อง ผมก็เลยหาทางหาง่ายบ่ครับ ง่ายครับ คราวเดียว บ้านผมใกล้ตลาดใหญ่ครับ ขี่รถไปบ่ฮอด 5 นาทีฮอดแล้วครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรเนาะครับ โอ้ ทอดพี่น้องเขาเบิดอยู่ครับ เบิดอยู่ ผมคุยพี่น้องเลย ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว หิวไปแดง ยามเที่ยงกินนั่น ขนมจีนพี่น้อง ข้าวปุ้น ราดพะแนงหมูครับ บ่ได้กินข้าว โอ้ ขอเอียงบาดได้พี่น้อง ขอโทษนะครับ ในเบิ้ม ชัยพลคนบ่มุกนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับเบิ้ม ชัยพลคนบ่มุกด้วยครับ ครับ ผมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมา ในมื้อนี้เบิ้ม ชัยพลคนบ่มุกก็ขอโทษขออภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ในกิริยาท่าทางในการกินเนาะครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ นี่ครับ เบิ้ม ชัยพล มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง เบิ้ม ชัยพลคนบ่มุกก็สิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินคือเก่าครับ ในวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ